สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เขื่อน ภัทรดนัย ควงคุณแม่ตอบกลับชาวเน็ต หลังถูกแซะแรง เป็นแบบนี้สงสารพ่อแม่จัง เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ต่อสู้เรื่องความเท่าเทียมทางเพศมาโดยตลอด สำหรับเขื่อน ภัทรดนัย อดีตสมาชิกวงบอยแบนด์ชื่อดัง K-OTIC แต่เจ้าตัวมักจะถูกชาวเน็ตคอมเมนต์แซะและเหน็บแนมเป็นประจำในเรื่องของการแสดงออกและการแต่งตัวที่หลากหลายลุคตามความชื่นชอบ หลังจากที่เคยเผยว่าไม่ระบุว่าตัวเองเป็นเพศชายหรือหญิง และไม่ได้จำกัดการแต่งตัว ล่าสุดมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใน ติ๊กต็อก ว่าสงสารพ่อแม่จัง ซึ่งงานนี้เขื่อนไม่รอช้า ขอควงคุณแม่อัดคลิปเผยความรู้สึก โดยคุณแม่ของเขื่อนได้มีการตอบกลับด้วยรอยยิ้มอย่างอารมณ์ดีว่าไม่ต้องสงสารค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงด้วย พวกเราสบายดีนะคะ เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้นะคะ ขณะที่เขื่อนได้มีการระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่าคุณแม่มาตอบให้เองเลยนะคะ ไม่ต้องสงสารคุณแม่เขื่อนนะคะ พวกเรารักกันและดูแลกันดีมาก ส่วนคุณพ่อก็เป็นคนเอาสร้อยคอนี้มาให้หมวย เพราะสนับสนุนการแสดงออกของหมวยด้วยค่ะ พวกเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกันค่ะ ไม่ต้องสงสารคุณพ่อคุณแม่หมวยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ